ไปต่อกันที่เรื่องราวของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรนะคะพิธีกรสุดกวนสายฮาอารมณ์ดีของเราค่ะกับอดีตหวานใจอย่างสาวเปียโนคุณผู้ชมหลังจากที่ทางด้านสาวเปียโนนะคะได้มีการออกมาร่ำไห้กลางไลฟ์สดพูดถึงความสัมพันธ์กับหนุ่มนิกกี้นะคะและเธอเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์สตอรี่ผ่านช่องทาง TikTok ส่วนตัวเอาไว้เหมือนกันว่าเธอได้มีการเคลียร์ใจกับนิกกี้แล้วนะคะซึ่งก็ระบุข้อความเอาไว้แหละคุณผู้ชมก่อนหน้านี้บอกนะคะว่าเรื่องทุกอย่างเนี่ยได้มีการเคลียร์กับฝ่ายชายด้วยดีพี่เขานะคะได้มีการขอโทษและเข้าใจถึงความรู้สึกนะคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดีเราจะคอยสนับสนุนพี่เขาอยู่ห่างๆนะคะและจะเก็บความทรงจำที่ดีเอาไว้ตลอดไปอย่างน้อยวันหนึ่งนะคะเราเนี่ยก็เคยมีความสุขร่วมกันอีกทั้งยังสาวเปียโนนะคะเธอก็ได้พิมพ์ต่อเหมือนกันบอกว่าขอยืนยันว่าเรื่องนี้นะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการยืนเบียดใครหรือการขอถ่ายรูปจากใครนะคะหรือที่เพื่อนเราอยู่โต๊ะข้างๆเราไม่ทราบเรื่องนี้เลยจริงๆค่ะท่ามกลางแฟนๆนะคะก็แห่ส่งกำลังใจให้กับทั้งเปียโนและนิกกี้ณฉัตรกันอย่างเยอะแยะมากมายซึ่งนี่ก็เรียกได้ว่าน่าจะถือเป็นการยุติสถานะความสัมพันธ์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรและสาวเปียโนนะคะแต่ว่าใดๆคุณผู้ชมคะถึงแม้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยจะปิดฉากแบบนี้ลงไปแล้วนะคะเมื่อทางด้านฝั่งของสาวเปียโนเองค่ะเธอออกมาไลฟ์สดพูดคุยนะคะกับ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามเธอเนี่ยทางด้านฝั่งของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรเองเจ้าตัวก็ยังคงมีการเข้ามาดูไลฟ์สดนะคะของสาวเปียโนอยู่เหมือนกันถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยจะปิดฉากรักลงไปแล้วนะคะซึ่งก็คือช็อตดังกล่าวนี้เลย เอฟ ซี แฟนคลับนะคะก็ได้แคปเอาช็อตนี้แล้วก็เอามาโพสต์ลงช่องทางโซเชียลอีกครั้งหนึ่งซึ่งงานนี้ก็เรียกได้ว่านะคะ เอฟ ซี ขาหืนชาวเน็ตค่ะที่ติดตามคู่นี้เนี่ยก็แห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะกันอย่างเยอะแยะมากมายซึ่งบางคนเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่านายน้อยรักและเป็นห่วงมากนะเปียโนไปเที่ยวอย่าทำซ่าหล่ะนายน้อยห่วงและห่วงมากนะคะรออยู่นะครับคงว่างแหละเลยแอบดูสาวนะคะซึ่งก็ยังไม่หมดอะคุณผู้ชมคะยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยทั้งบอกนะคะว่าน้องกลับมาเป็นตัวเองแล้วเต็มที่เลยหนูเหมือนกันเกินก็ไปต่อลำบากนะคะแค่นี้ก็มีแรงพายลับไปกันต่อนะคะลูก้าคิดถึงพ่อแม่ให้โอกาสและอภัยพ่อหน่อยนะพร้อมกับมีการแท็กหาหนุ่มนิกกี้ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนและมีข้อความต่อท้ายนะคะที่บอกว่าเราเป็นครอบครัวนะก็แค่คนปากแข็งแต่ใจอ่อนโยนนะคะจะเอเสียงนิกกี้นะคะไปง้อเร็วพี่เราจะเสียผู้หญิงดีๆและแม่ของลูก้าไปไม่ได้นะคะแม้เรียกได้ว่าคุณผู้ชมคะช็อตดังกล่าวนี้ก็สร้างความฮือฮานะคะให้กับ FC ขาหื่นให้กับแฟนคลับอยู่ไม่น้อยที่ทางด้านสาวเปียโนค่ะออกมาไลฟ์สดและทางด้านฝั่งของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรเองนะคะก็มีการเข้าไปดูไลฟ์สดดังกล่าวนี้ของสาวเปียโนอาค่ะ